ผมได้มาจาก Shopee 2,500 บาท เปิดไฟแล้วนะครับ ปั๊บ นี่ สวัสดีครับ ผมเฟรมนะครับจาก FB FreeDay วันนี้ผมเอาหลอดไฟ Barebones Edison String Light มารีวิวให้เพื่อนชมครับ นี่จะมีหลอดไฟอยู่3หลอด นี่จะเป็นกล่อง แบบนี้ครับ เดี๋ยวแกะกล่องกันดูครับ อันนี้คือหลอด Barebones Edison String Light นะครับ อันนี้เป็นชุด 3 ดวงครับ วัสดุด้านนอกนี้ทำจากเหล็กนะครับแล้วก็หลอดก็จะเป็นหลอดไส้หลอด LED หลอด LED แบบ Edison นะครับ จะให้แสงสี warm เดี๋ยวเราไป ดูสเปคคร่าวๆกันก่อน ปึ๊บ พอตัดมาด้านหลังนะครับ หลอดไฟ Barebones ใช้ไฟขนาด 5 โวลต์นะครับ 1.6 วัตต์ สี warm นะครับ เป็น Edison Style ต่อกับ USB เดี๋ยวเราแกะกล่องกันดูเลยครับ อันนี้เอาหลอดไฟออกมาแล้ว อันนี้คือด้านหลังนะ สายไฟของหลอด Barebones มันจะยาวทั้งหมด 3 เมตรนะครับ แล้วก็ระยะห่างแต่ละหลอด ก็จะอยู่ที่ 122 เซนติเมตรครับ แล้วเขาก็จะมีที่แขวนมาให้เนาะ ให้มา ทั้งหมด 3 อัน ตรงนี้ก็จะเป็น สวิตช์ เปิดปิดปรับได้ 2 ระดับเราสว่างมากแล้วก็แบบค่อยครับ นี่ต่อกับ power bank นะครับ USB เดี๋ยวเรามาเปิดไฟกันดูครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูเนาะว่าความสว่างจะเป็นยังไง สว่างครับ อันนี้สว่างเลยนะครับ อันนี้เปิดที่ 100 ลูเมนนะครับ ความสว่างสามารถปรับได้ 2 ระดับครับ เดี๋ยวลองเปิด ระดับ 35 ลูเมน อันนี้คือ 35 ลูเมนครับ ลองปิดดู อันนี้เปิดสูงสุด 100 ลูเมนโอเค ลองดูกันใกล้ๆชัดๆครับ นี่ อันนี้ 100 ลูเมนนะครับ โอ้แสงสวยเลยครับ ผมว่าผมชอบนะครับ แสงจาก หลอดไส้เอดิสัน ตอนนี้ผมเปิดไฟในห้องอาจจะเห็นไม่ชัดนะ เดี๋ยวผมลองดับไฟดูเนาะว่ามันจะสว่างขนาดไหน เดี๋ยวผมไปดับไฟก่อน
A few moments later.
เพื่อนๆมองเห็นผมไหมครับ เปิดไฟแล้วนะครับ ปั๊บ นี่ หลอดไฟ Barebones Edison String Light อันนี้ผมดับไฟในห้องเนาะ อันนี้ 100 ลูเมน สว่างครับ สว่างผมเห็นในห้องชัดเจนหมดเลย เดี๋ยวต่อไปลอง 35 ลูเมนครับ อันนี้ก็จะเป็นแสงสลัวสลัวหน่อยสร้างบรรยากาศ ตอนทานข้าวในแคมป์นี้ก็ถือว่าสวยเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะมองไม่เห็นเนาะ ว่า100 ลูเมนสว่างขนาดไหน เดี๋ยวผมลองยืนให้เพื่อนๆดู นี่ครับ สว่าง <coughs> มองใกล้ๆนี่แสบตาเลยนะครับ ตามหลอด เห็นห้องไหมครับ ก็ถือว่าสว่างใช้ได้เลยครับ อันนี้100 ลูเมน ต่อไปเดี๋ยวทดสอบ 35 ลูเมนอีกครั้งหนึ่งครับ ปึ๊บ 35 ไฟก็จะเป็น เหมือนไฟสลัวสลัวนะครับ มองเห็นโต๊ะเท่านี้ ครับสำหรับวันนี้กับการรีวิวหลอดไฟ Edison String Light นะครับ ผมได้มาจาก Shopee ราคา 2,500 บาท เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูได้ครับว่าราคา 2,500 บาท ได้หลอดไฟประมาณนี้ ความสว่างประมาณนี้ เพื่อนชอบหรือไม่เนาะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ครั้งหน้าจะเอาอะไรมารีวิวให้ดูรอติดตามนะครับ